สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้า ขอรายงานการปฏิบัติงาน การแก้ไขปัญหาไฟป่า และการปฏิบัติงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประจำวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชิญรับชมค่ะ
คุณผู้ชมครับสภาพอากาศในเขตพื้นที่ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากจะเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำปางแพร่น่านพะเยาพิษณุโลกและตากอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสส่วนคุณภาพอากาศในวันนี้พบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงเจ็ดสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ เอ คิว ไอ อยู่ที่ สิบเอ็ดถึงหกสิบเจ็ด คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าคุณภาพอากาศในพื้นที่ทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนืออยู่ในระดับดีมากถึงดีเรามาดูในส่วนของจุดความร้อนสะสมในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือกันบ้างครับซึ่งในวันนี้พบจุดความร้อนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า จุดอยู่ในป่าอนุรักษ์ หก จุดเขตสปกสิบเจ็ด จุดป่าสงวน สอง จุดพื้นที่เกษตร ห้าสิบเอ็ด จุดชุมชนและอื่นๆ สิบหก จุดเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาพบว่าลดลงถึง เจ็ดร้อยสิบห้า จุดโดยพบมากที่สุดในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ยี่สิบเอ็ด จุดจังหวัดนครสวรรค์ ยี่สิบ จุดและจังหวัดพิจิตร สิบเก้า จุดตามลำดับส่วนการปฏิบัติงานประจำวันนี้กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าโดยเลขานุการเป็นประธานในการประชุมกับกอรมนสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือเพื่อติดตามการปฏิบัติงานการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหัวหน้าส่วนปฏิบัติการเป็นประธานในการประชุมกับชุดรณรงค์เก้าชุดปฏิบัติการเพื่อติดตามการปฏิบัติงานการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการร่วมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองระดับจังหวัดระดับอำเภอและรอยต่อระหว่างจังหวัดณศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กจังหวัดเชียงใหม่เครื่องบินเซสนา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ของกองทัพบกปฏิบัติการบินลาดตระเวนทางอากาศค้นหาจุดความร้อนเพื่อชี้พิกัดเป้าหมายในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดอำเภอแม่ริมอำเภอแม่แตงอำเภอพร้าวอำเภอเชียงดาวอำเภอเสมิงและอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยตรวจพบจุดความร้อนจำนวนสองจุดบริเวณอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่เจ็ดนำกำลังพลสิบนายลงพื้นที่ลาดตระเวนและเฝ้าระวังป้องกันไฟป่าบริเวณพื้นที่ตำบลแม่นะตำบลเมืองงายตำบลแม่แมะตำบลทุ่งข้าวพวงตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นการปฏิบัติการเชิงรุกในการป้องกันการเผาป่าและปัญหาหมอกควันกองพันพัฒนาที่สามจัดกำลังพลออกลาดตระเวนโดยรถยนต์และการเดินเท้ารวมถึงประชาสัมพันธ์การป้องกันไฟป่าให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลกึดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการลักลอบเผาป่าเมื่อสภาพอากาศเข้าสู่สภาวะแห้งแล้งมณฑลบกที่สามสิบสามลาดตระเวนทางรถยนต์พื้นที่ป่าตั้งแต่อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่าไปจนถึงบ้านขุนช้างเคี่ยนและทางขึ้นลงดอยสุเทพในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย เพื่อป้องกันการลักลอบเข้าป่าและจุดไฟเผาป่าในพื้นที่เสี่ยง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ เจ็ด ลาดตระเวนป้องกันไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ ณ ฐานดอยหัวแหวน ตำบลเวียงเหนือ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน กรมทหารพรานที่ สามสิบห้า จัดกำลังพลทำการลาดตระเวนและซุ่มตรวจพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดไฟป่า และป้องปรามการลักลอบจุดไฟเผาป่า ตั้งแต่วัดดอยม่วงคำ ถึงป่าชุมชนบ้านหัวฝาย ในระยะทาง แปด กิโลเมตร และการปฏิบัติงานอื่นๆ มีดังนี้ครับ การลาดตระเวนป้องปรามและป้องกันผู้ลักลอบเผาป่าจำนวน ยี่สิบ ครั้ง ได้แก่กรมทหารพรานที่ สามสิบห้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ เจ็ด มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม และกอรมนจังหวัดสุโขทัย การประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันจำนวน สอง ครั้ง ได้แก่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ เจ็ด และกอรมนจังหวัดพิษณุโลก การฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศลดฝุ่นละอองขนาดเล็กจำนวนหนึ่งครั้ง ได้แก่กอรมนจังหวัดพิษณุโลก